วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2565 พ่อพลายได้ดินทรายใหม่นะครับ จากพี่พลอยไพลิน นะครับพี่นิดแล้วก็ พี่ปุ่นนะครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ครับ เดี๋ยวท่านผูกเสร็จก็คงจะเล่นทรายใหม่สนุกเลยนะครับ ผมจะอัดคลิปเพิ่มเติม
เฮ็ดบาปเพิ่นแท้
แข็งแรงมาก สุขภาพดีมากครับ แต่ต้องพยายามบังคับให้ท่านออกกำลังกาย ไม่ค่อยจะเดินครับ ก็ เย็นแล้วนะครับก็ยังมี ประชาชนเนี่ยมา เยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยอยู่นะครับ ครับ เอาละครับก็เริ่มเล่นดินแล้วนะครับ ดินทรายใหม่นะครับ ของวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ครับ พ่อพลายเอกชัย ได้ดินทรายใหม่นะครับของพี่พลอยไพลิน ที่ทำมาครั้งก่อนแล้วตอนนี้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่าน ได้งานแล้วก็ได้โชคได้ลาภเพิ่ม นะครับ น่าจะ 6-7 งวดติดแล้วครับ แล้วก็พี่ปุ่นนะครับ คุณแม่ท่านเนี่ย เอา มูล ไปที่ป่าละอูแล้วปรากฏว่าช้างป่าไม่ลง มาเหยียบผลไม้มาเหยียบพืชสวนเลย นะครับ แล้วก็พี่นิดนะครับเป็นทหารอยู่ลพบุรีนะ ท่านจะมาช่วย เก็บกวาดอาบน้ำพ่อพลายเอกชัยทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ พอเริ่มแอบถ่ายท่านก็จะรู้ท่านรู้ตัว ก็ลุกขึ้นครับ เดี๋ยวต้องหาจังหวะแอบถ่ายนะครับ เอาละครับ เล่นแล้ว นะครับมาชมความน่ารักของท่าน หรือว่าแอบถ่ายก็ไม่เล่นแล้วครับ อันนี้ก็เกือบ3 เมตรแล้วครับ น้ำหนัก 6 ตันกว่าแล้วครับ ลักษณะ สวดทรงการยืนนะครับ หัวเชิดตั้งตลอดเวลานะครับ งายาวเรียวรัดขนานกันทั้งสองข้าง เล็บใหญ่นะครับ เล็บกลีบบัวใหญ่นะ ขมวดสูง หน้าเชิดตั้ง หลังโค้งคันธนู อกใหญ่คอสั้น นะครับ น้ำเต้าแฝด น้ำเต้าในนี้ก็คือป่งลมในภาษาคนเลี้ยงช้างจะรู้จักกันคือป่งลมนะครับ ป่งลมเนี่ยจะเป็นป่งลมคู่นะครับ หรือเรียกว่าน้ำเต้าแฝดนะครับ ต้องรอจังหวะนะครับ เหมือนท่านจะรู้ว่าเรากำลังแอบถ่ายนะครับ อันนี้ไม่ได้แอบนะครับ ตั้งใจถ่าย ไปแล้วครับ ก็ชมกันยาวๆเลยนะครับ ถ้าลอง กด Google หา ช้างในธงชาตินะครับ แล้วท่านก็ลองเปรียบเทียบกับช้างทั่วไปที่เราเห็น นะครับ ส่งการยืน ความยาวของขาหน้า ความยาวของขาหลัง ถ้าท่านมองดีก็จะเป็น3ส่วนนะครับ ขาหลังจะเป็น3ส่วนของขาหน้านะครับ หัวเชิดตั้งตลอดเวลานะครับ นี่ลักษณะคือ ทรงช้างในธงชาติ แล้วก็ช้างเผือก แล้วก็ช้างศึกนะครับ ท่ายืนท่านสง่ามากนะครับ องอาจมากนะครับ